วันนี้มาทำกิจกรรมนะครับ กิจกรรมพวก Gifty อยู่ไหน ประจำเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบ จุดแรก จุดแรกอยู่ตรงบ้านหลังนี้ ตรงวาร์ปข้างนาข้าวสีทอง บ้านหลังนี้ นี่ ต่อไปจุดที่สอง จุดที่สองอยู่ตรงข้างหลังกล่องไม้กล่องเนี้ย ตรงวาร์ปข้างห้องเก็บไวน์ริปเปิล มันอยู่บริเวณเนี้ย แถวๆนี้ นี่อยู่ตรงนี้ ไม่ใช่ กดผิด จุดที่สาม จุดที่สามมันอยู่บริเวณข้างหลังรถไฟตรงเนี้ย ตรงใกล้ๆซุ้มประตูเนี่ย ไปตรงชานชาลาเก่าสถานีปูนปูน นี่ Gifty อยู่ตรงนี้ จุดที่สี่ จุดที่สี่อยู่ตรงนี้มั้ง เนาะ ในเกาะไหนอ๋อ โรงซ่อมรถไฟสถานีปุ้นปุ้น อยู่ข้างบนตรงนี้ นี่อยู่เนี่ยประตูนี่ แล้วก็จุดที่ห้า อยู่ตรงข้างข้างประตูด้านหลังตรงนี้ ให้วาร์ปไปที่เกาะ เกาะที่เดิม ตรงข้างห้องเก็บไวริปเปิล มันมี quest อยู่ตรงนั้นผมจะเดินเข้า quest ไหมเนี่ย quest มันให้มาตรงนี้มันคงไม่เดินเข้า quest มั้งเดี๋ยวเดี๋ยวเดินอ้อมนิดหน่อย Gifty อยู่ตรงนี้ ขอเดินอ้อมนะกลัวจะโดน quest <laughs> Gifty อยู่ตรงนี้ โอเคเสร็จแล้ว